ในยุคที่เครื่องบินรบนะครับต้องซับซ้อนใหญ่โตและมีราคาแพงมหาศาล มีเครื่องบินลำหนึ่งนะครับที่ตรงกันข้ามทุกอย่าง แต่ยังเป็นอันตรายอย่างน่าทึ่ง มันไม่ได้ล่องหนแต่มองยาก มันไม่ได้ใหญ่แต่คล่องตัวสุดขีด มันไม่ได้แพงแต่ฉลาดเกินราคา และที่สำคัญคือถ้ามันล็อกเป้าคุณได้ก่อน คุณไม่มีเวลาคิดอะไรอีกเลย และนี่คือ Gripen เครื่องบินรบขนาดเล็กนะครับจากสวีเดนที่กำลังกลายเป็นตัวเลือกหลักของประเทศขนาดกลางทั่วโลก Gripen นะครับเป็นชื่อของเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่เรียกกันว่า Multirole Fighter นะครับมีชื่อเต็มว่า JAS 39 Gripen ครับสร้างโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดนคำว่า JAS นะครับย่อมาจาก 3 คำก็คือ ยักษ์การโจมตีทางอากาศ Attack การโจมตีภาคพื้น และ Spanning นะครับ การลาดตระเวน หมายความว่านะครับ Gripen สามารถทำได้ทุกอย่างในลำเดียว ไม่ว่าจะเป็นป้องกันน่านฟ้า โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือบินสอดแนมระยะไกล Gripen นะครับถูกออกแบบมาให้รบได้จริง โดยเฉพาะในประเทศที่มีงบจำกัด หรือไม่มีโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ มันนะครับสามารถบินขึ้นลงจากถนนหลวงได้จริง ใช้ความยาวแค่ 500 เมตรเท่านั้น มีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเพียง 5-6 คน ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที สามารถเติมเชื้อเพลิง เปลี่ยนอาวุธ และพร้อมบินใหม่ในทันที คุณอาจคิดว่านะครับมันเป็นแค่ความสามารถบนเอกสารแต่ไม่ใช่เลยครับ Gripen นะครับทดสอบแล้วจริงว่าสามารถใช้ถนนธรรมดาเป็นสนามบินฉุกเฉินได้แบบสมบูรณ์หนึ่งในจุดเด่นของ Gripen นะครับก็คือระบบ Data Link หรือระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินแบบ Real Time นะครับ Gripen นะครับสามารถแบ่งปันข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้ในทันที ยกตัวอย่างนะครับถ้าเครื่อง A เจอศัตรูและเปิดเรดาร์เครื่อง B และ C นะครับสามารถซุ่มโจมตีจากระยะไกลได้ในทันที โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งของตัวเอง สิ่งนี้เองนะครับทำให้ศัตรูไม่รู้เลยว่าถูกล็อกเป้าอยู่จากมุมไหน และมันได้เปลี่ยนรูปแบบการรบทางอากาศจากการชนกันตรงๆนะครับเป็นการประสานโจมตีแบบไร้เสียง ซึ่งยากต่อการป้องกันมาก นอกจากเรดาร์ AESA แล้วนะครับ Gripen ยังมีระบบ Infrared Search and Track นะครับระบบนี้ทำงานโดยการจับความร้อนจากเครื่องบินเป้าหมาย โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งหมายความว่า Gripen สามารถล่าศัตรูได้โดยที่ไม่ถูกตรวจจับกลับ ลองคิดภาพนะครับว่ามีบางอย่างลอยอยู่บนฟ้ามองไม่เห็นไม่มีสัญญาณ แต่สามารถรู้ตำแหน่งคุณทุกวินาทีแบบนั้นแหละครับคือนักล่าเงียบที่แท้จริง แม้ตัวลำจะดูเล็กนะครับ แต่ Gripen สามารถติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ได้หลากหลาย ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ Meteor นะครับ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่จากยุโรปที่ยิงได้ไกลมากกว่า 150 กิโลเมตร และยังคงควบคุมเป้าได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ยิงแล้วปล่อยแล้วทิ้ง นั่นนะครับทำให้ Gripen ไม่ต้องเข้าใกล้เป้าหมาย แค่ตรวจจับล็อกเป้าแล้วยิงจากระยะไกล เป้าหมายแทบไม่มีโอกาสจะหลบได้เลย Gripen นะครับถูกใช้โดยหลาย ๆ ประเทศนะครับ เช่น บราซิล ฮังการี แอฟริกาใต้ สาธารณรัฐเช็ก และที่ใกล้ตัวที่สุดในตอนนี้นะครับที่เรารู้เลยก็คือประเทศไทย ไทยนะครับมี Gripen รุ่น CD นะครับจะทำการอยู่ที่ฝูงบิน 701 จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมระบบควบคุมอากาศจาก SAP นะครับและระบบเรดาร์แบบเครือข่ายครบชุด ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าของตนเองอย่างแท้จริง ปัจจุบันนะครับ Gripen มีรุ่นใหม่ก็คือ Gripen E มีขนาดใหญ่ขึ้น บินไกลขึ้น และใช้เรดาร์รุ่นใหม่ รองรับอาวุธทันสมัยได้มากขึ้นนะครับ มีระบบป้องกันตัวที่ดีกว่าเดิม และยังคงรักษาจุดเด่นเดิมไว้ครบ แม้หลายประเทศนะครับจะยังลังเลระหว่าง Gripen E กับ F-35 แต่หากพูดถึงความคุ้มค่าความสามารถ Gripen นะครับยังคงเป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงมากในกลุ่มประเทศที่ต้องการอาวุธป้องกัน โดยไม่พึ่งพามหาอำนาจใด Gripen นะครับอาจไม่ใช่เครื่องบินที่แพงที่สุด ไม่ใช่เครื่องที่ใหญ่ที่สุด และไม่ใช่เครื่องที่ล้ำที่สุดในเอกสารโฆษณา แต่ในโลกความเป็นจริงนะครับมันคือเครื่องบินที่ใช้งานได้จริง คุ้มค่า และเหมาะกับประเทศส่วนใหญ่บนโลก มันคืออาวุธที่ออกแบบมาให้ลอด รบ และล่า ในแบบที่ศัตรูยังไม่ทันเห็นตัวก็ตกเป็นเป้าแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ กดติดตามช่องเรื่องเล่ารอบโลกเอาไว้ เพราะในโลกแห่งเทคโนโลยีการป้องกันนะครับ สิ่งที่ดูเล็กอาจใหญ่เกินกว่าที่คุณคิด แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ